สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณกับเขาต่อจากนี้นะคะ ก่อนอื่นไปดู energy ของคุณกับเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ ปิดบังซ่อนเร้นลับๆล่อๆทำอะไรไม่เปิดเผย เขาก็ take action อยู่นะ อ๋อ พวกคุณเพิ่งรู้จักกันเริ่มคบกันหรือเปล่า อ้าว ทำไมมี5ถ้วยขึ้นมา คนเก่าของคุณใช่ไหม มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น สองไม้ คนที่คุณรอคอย คนที่อยู่ทางไกล ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน คือมีปัญหาวุ่นวาย มีคนอื่นไม่เห็นด้วย หรือเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่ามีคนในที่ทำงานไม่เห็นด้วย หรืออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขา take action อะไรมากไม่ได้ เพราะว่าคุณเริ่มรู้จักกัน เริ่มคบกัน หรือไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีคนอื่นเข้ามาไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ อีกกรณีหนึ่งคือคนคนนี้อยู่ห่างคุณออกไปต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน แล้วตอนนี้เขาอยาก take action กับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาเหมือนคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณ แต่ก่อนเขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาไม่ให้ความชัดเจนในความรัก หลอกตัวเองว่ามันไม่ใช่ความรักหรือเปล่า แต่พอห่างคุณออกไปแล้วถึงรู้ว่าคิดถึงคุณมาก ไปดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะคุณก็อยากจะประคับประคองในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ เขานิ่งมันทำให้คุณเครียดหรือเปล่า เขาอยากเป็นอิสระ อยู่ตรงนี้ เขานิ่งจริงๆ เขาไม่ take action ไม่แสดงออกอะไร แต่คุณก็อยากให้เขา take action หรือว่าแสดงออกอะไรเนาะ แต่เขานิ่งเงียบมาก อยากเป็นอิสระจากตรงนี้จังเลย หรือจะเอายังไงก็ไม่พูด ทำอะไรก็ไม่ทำ คือฉันต้องการความชัดเจน อะไรก็ได้ทำให้ฉันมั่นคงกับฉันหน่อย ให้ฉันรับรู้หรือแสดงออกให้มั่นใจหน่อยว่ารักฉันอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่งั้นฉันจะไม่เอาแล้ว The Fool อ่ะ คุณมองว่าเขาไม่ชัดเจนหยอด มาหยอดมาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ คุณอยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอยากให้เขามั่นคงกับคุณ คือ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่เนาะไปดู energy ความรักของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในตอนนี้คะ ขาดแคลน ไม่ได้เติมเต็มกัน ก็อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ คือปิดบังจริงๆ ไม่ได้ดูแล หรือบางคู่ก็รู้จักกันแค่สองคน รู้กันแค่สองคน ยังไม่มีเวลาให้กันอีก เขานิ่งเงียบกอดอีโก้ไว้ตรงนั้นแหละ ราชาถือเหรียญ คนทางไกลจริงๆด้วยเนาะ ข้ามน้ำข้ามทะเลบางคู่ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน เขาก็จะกลับมาอยู่นะ แต่ก็มีความกังวล ตัดสินใจยังไม่ถูก ก็ยังอยากพูดคุยกันอยู่เนาะคือ ตัวเขาเนี่ยที่อยากจะแสดงออกเหมือนกันนะแต่ มีความลังเลใจ คือเขาอยากพูดอยากคุยอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ว่าเหมือนคนที่อยากแบบ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรตอนนี้เลยอย่าเพิ่งรีบร้อนสามเหรียญขึ้นมาเขาก็อยากเปิดเผยอยู่นะอยากพูดคุยอยู่นะ หรือว่าการสื่อสารของพวกคุณลำบาก หรืออาจจะต้องแบบ คุยกันทางโลกโซเชียลไปก่อนเหมือนเขาตัดสินใจลำบากหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขา ต้องคิด ต้องตัดสินใจมันทำอะไรปุบปับทันทีไม่ได้แต่เขาก็มีความพยายามอยู่นะชาลีออดขึ้นมาธิดามองว่าเขาอยากให้มั่นใจมากกว่านี้ก่อนหรือเปล่า นะคะ ให้อยากบอกอยากเล่าเรื่องราวอะไรของคุณและเขาต่อจากนี้คะ คนทางไกลรอคอยอย่างมีความหวังคนทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน ห่างกันจริงๆห่างกันแน่นอนในตอนนี้ เศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีความพยายามและอดทนอยู่นะ เพื่อนร่วมงานหรือเปล่าเลยแสดงออกอะไรมากไม่ได้ เจ็บปวดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณก็อยากให้โอกาสเขาอยู่นะ นิ่งจริงๆคนคนนี้นิ่งมาก แต่เขาก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ ก็ยังมีความวุ่นวายกันอยู่เหมือนเดิม หรือมีคนไม่เห็นด้วยในที่ทำงาน หรือมีผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย อยากปรับความเข้าใจกัน อยากพูดคุยกัน คือ เขาบอกว่า เขาต้องทำตัวห่างเหินไม่สนใจจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกดีกับคุณนะ เขาก็อยากประคับประคองในความรักความสัมพันธ์อยู่นะ คือเขาบอกว่าที่เขาทำตัวเหินห่างทำเป็นไม่สนใจจริงๆแล้วอ่ะเขารักคุณนะ เขารู้สึกไม่ดีที่ทำแบบนี้ทำอีกให้คุณ เสียใจ สิบดาบขึ้นมานะแทนที่จะได้รับความเติมเต็มในความรักอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วเขารู้สึกดีนะรู้สึกหนักแน่นกับมั่นคงกับคุณ มันเหมือนเขาอยากดูแลคุณจริงๆเขาก็ต้องอดทนเหมือนกัน ทีเนี้ยเขาต้องยอมรับแล้วแหละไม่งั้นน่ะต้องวุ่นวายทรมานใจเหลือเกิน เขาอยากคุยกับคุณนะธิดามองว่าเขาอยากดูแลคุณอยากอยู่เคียงข้างคุณ เพราะเขาแคร์คุณนะ แต่จริงๆแล้วเขามีอีโก้ก็มีปัจจัยรอบด้านห้าไม้ขึ้นมา2ใบแล้วเหมือนมีปัญหารอบคนรอบข้างหรือที่ทำงานแสดงออกอะไรไม่ได้ได้แต่นิ่ง จริงๆแล้วมันรู้สึกดีนะรู้สึกเป็นคนที่ใช่เขาเป็นคนที่หนักแน่นนะแต่บางทีเขาก็เป็นคนที่ friendly เข้ากับคนได้ง่ายจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ทรมานใจเหมือนกันที่เป็นแบบนั้น แต่ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันมีเรื่องให้อีกฝ่ายน้อยใจเสียใจเขาก็อยากขอโทษ เริ่มต้นกันใหม่ จริงๆแล้วเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ คุณเป็นคนที่ใช่อยู่แล้วนะเขารักคุณมาก ให้ออราเคิลแนะนำความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อจากนี้นะคะ ความรักของพวกคุณต่อจากนี้จะมีแต่ความสุขความโรแมนติกแสนหวานแนวโน้มก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ความรักเยียวยาเรื่องราวในอดีต คุณต้องลืมอดีตให้ได้นะคะ สถานการณ์ทำให้คุณเติบโตค้นหาความรักเจอ คุณคือเป้าหมายของเขาคือความสุขในอนาคตและคำมั่นสัญญาในอนาคตของเขาอยู่แล้วนะ ธิดามองว่าพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะคนคนนี้เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแหละว่ารักคุณมากแค่ไหน กำหนด คือจริงๆแล้วมันเป็นคู่กันอยู่แล้วถูกกำหนดมา เพราะฉะนั้นต้องมีความกล้าหาญไม่ต้องกลัวอะไรเลย คุณและเขาถูกกำหนดมาแล้ว ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ความเจริญรุ่งเรืองก็ขึ้นมา คือคบกันแล้วจะมีแต่ความสุข เจริญรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่ง เป้าหมายในอนาคต ธิดามองว่าเขาอยากมองอนาคต เป้าหมายในอนาคตไปกับคุณนั่นแหละ Clear it up จะได้เคลียร์กัน จะได้คุยกัน ปรับความเข้าใจ เข้าอกเข้าใจกัน Building Block ความมั่นคงก็ขึ้นมานะ อนาคตข้างหน้าธิดามองว่าพวกคุณจะมีแต่ความสุข ความมั่นคง แข็งแกร่งมาก รักกันมากขึ้น ไม่ต้องไปควบคุมอะไรนะคะ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็คลี่คลายของมันเอง เมื่อถึงเวลาเขาจะกลับมาทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้เองนะคะ คู่ที่แตกต่างกันมาก แต่จะมาสร้างบารมีไปด้วยกัน เพราะจักรวาลจะนำพาเขากลับมาหาคุณนั่นเลยนะคะ You deserve love คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะถูกรัก ไม่ต้องไป control อะไรนะคะ ปล่อยไปก่อน กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น แต่งตัวดูสวยดูหล่อขึ้น โพสต์รูปที่เราดูดีโพสต์ยั่วๆไปเลย เพราะตอนนี้เขายิ่งอยากได้คุณหนักมาก เขาจะได้รีบกลับมาแน่นอน เพราะคุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะถูกรัก สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ